สำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์มาดูการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญรับฟังครับ
คุณจะได้พบกับบุคคลที่ไม่ได้คาดหวัง และโดยพร้อมกันนั้น คุณอาจจะพบกับความวิบัติด้วย สิ่งต่างๆผ่านมาและผ่านไปอย่างรวดเร็ว จนคุณงง ไม่รู้ว่าจะประพฤติปฏิบัติตนอย่างไรให้ถูกต้อง และเพราะเหตุที่คนรอบๆข้างต่างเคลื่อนไหวปฏิบัติด้วยเหตุผล หรือจิตใจที่ตระหนี่ถี่เหนียว นอกจากนี้มันยังเป็นช่วงเวลาที่คุณถูกผลักดันให้โอนเอนไปมาได้บ่อยๆโดยบังเอิญ สำหรับความปรารถนาของคุณนั้น ความปรารถนาเล็กๆน้อยๆจะบรรลุถึงได้โดยการบังเอิญ แต่ความปรารถนาใหญ่ๆจะไม่เป็นผลสำเร็จมากเท่าใดนัก ความสัมพันธ์กับเพศตรงข้าม คุณมีแนวโน้ม ที่จะเป็นหลงติดในตัณหาราคะ และความสนุกสนานทางเพศรส และคุณมีแนวโน้มที่จะกระทำให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ของคุณเอง ไม่ด้วยเล่ห์ก็ด้วยกล ในส่วนเรื่องของความรักนั้น เป็นไปเพียงเพื่อสนองความใคร่หรือความปรารถนาทางเนื้อหนังเท่านั้น พูดถึงเรื่องการแต่งงานนั้น ถ้าคุณแต่งงานกับเธอหรือเขา ชีวิตสมรสของคุณจะไม่มีความสุขเลย เนื่องจากความขัดแย้งไม่ลงรอยกันหลายต่อหลายครั้ง เกิดมีขึ้นที่บ้านโดยไม่ได้คาดหมายมาก่อน พูดถึงเรื่องการเงิน คุณจะใช้จ่ายอย่างมากในสิ่งที่ไร้ประโยชน์ การเสี่ยงโชคหรือการพนัน คุณจะเสียเงินจำนวนมาก เพราะคุณเกิดความโลภที่จะให้ได้กำไรมากๆ สำหรับการเดินทาง คุณไม่ควรไปในการเดินทางครั้งนี้จะดีกว่า เพราะว่าอุบัติเหตุอันมิได้คาดหมายไว้จะเกิดมีขึ้นกลางทาง การเจรจาหรือการตกลงธุรกิจต่างๆ ยากที่จะมีการตกลงกันได้ เพราะที่มีอยู่ก็ไม่มีอะไรมากไปกว่าการทะเลาะ และการต่อล้อต่อเถียงกันระหว่างคู่ตกลงทั้งสองฝ่าย คนที่รอคอย จะมาเมื่อคุณไม่ได้คาดหวังไว้ สำหรับข้อแนะนำในการทำนายในครั้งนี้ ถ้าคุณเป็นผู้หญิง อาจเป็นไปได้ที่คุณจะไม่ซื่อสัตย์ แต่อย่างไรก็ตาม โชคยังจะเข้าข้างคุณ ถ้าคุณยึดอาชีพด้านการบันเทิงยามราตรี
สำหรับท่านที่เกิดในวันอังคาร มาอ่านการดูไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญรับฟังครับ
ในภายนอกดูคุณจะมีชีวิตที่มีความสุขและรื่นเริง แต่ความเป็นจริงแล้วคุณตกอยู่ภายใต้ความวิตกกังวลและความกระวนกระวายนานาประการ และเพราะเหตุที่ดาวประจำชีวิตของคุณกำลังอับแสง ดังนั้นความพยายามใดๆก็ตามจะไร้ผลประโยชน์ ไม่ว่าคุณจะดิ้นรนต่อสู้อย่างแข็งขันเพียงใดก็ตาม ขณะนี้เป็นช่วงเวลาของการอยู่นิ่งๆ ตามที่คุณได้เป็นอยู่ และจะพยายามสะสมรวบรวมพลังภายในของคุณเอาไว้ให้เข้มข้นอยู่เสมอ คุณไม่ควรจะเข้าไปรับทำอะไรใหม่ๆที่เสี่ยง และควรจะหลีกเลี่ยง จากทัศนคติที่ก้าวร้าวต่างๆ เพื่อนของคุณเป็นคนชนิดที่เอาจริงเอาจังต่อชีวิต คุณไม่อาจจะคาดหวังอะไรได้มากไปกว่าความสัมพันธ์ฉันเพื่อนเท่านั้น ในส่วนเรื่องของความรัก จำเป็นที่คุณจะต้องเห็นอกเห็นใจคนที่คุณรักให้มากยิ่งขึ้น การแต่งงานนั้นขึ้นอยู่กับแม่สื่อเป็นอย่างมาก ดังนั้นการเลือกผู้ประสานงานที่ดีจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด สำหรับทางด้านการเงิน คุณกำลังเงินขาดมือ และในขณะนี้ แม้ความเป็นไปได้ยาก การที่จะขอยืมจากใครๆก็ตาม การเสี่ยงโชคและการพนัน คุณจะผิดหวังกับการเสี่ยงโชคดังกล่าว การเดินทาง คุณจะมีโชคถ้าเดินทางไปกับเพื่อนๆบางคน จงอย่าเดินทางคนเดียวเด็ดขาด ในส่วนของการเจรจาตกลงต่อรองเรื่องอื่นๆ ถ้าคนที่ไว้ใจได้เป็นผู้ประสานงาน คุณจะประสบผลสำเร็จ คนที่คุณรอคอยจะมาสายมาก ดังนั้นคุณจะถูกคนอื่นๆเกลียด ถ้าหากคุณหยิ่งเกินไป และคุณจะมีโชคอย่างมหาศาล ถ้าคุณทำงานใช้สมอง หรือมีอาชีพเป็นศิลปิน ดังนั้นขอให้ท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการนำไปเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตประจำวันของท่านเอง
สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธ เชิญรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ
คุณจะมีความขัดแย้งและความไม่ลงรอยกับ คนอื่นๆ คุณจะแตกร้าวกับผู้คนอยู่เสมอ และเพราะโชคของคุณกำลังตกอับ คุณจะจับสัตว์ไม่ได้เลยไม่ว่าคุณจะไล่ล่าอย่างหนักหน่วงสักเพียงใดก็ตาม และในที่สุดหลังจากสูญเสียความอดทนไปแล้ว คุณก็จะกลับมาเสียใจในสิ่งที่คุณได้กระทำลงไป ดังนั้นจงพักผ่อนและจัดการตัวเองให้อยู่ในอารมณ์พักผ่อนอันเงียบสงบ ไม่ว่าฝ่ายปฏิปักษ์ จะผิดมากน้อยเพียงใดก็ตาม ถ้าพูดถึงเรื่องความปรารถนา มันจะไม่ถูกกระทำให้สำเร็จขึ้นมาได้ เพราะโชคชะตาของคุณกำลังตกต่ำอยู่ ในเรื่องของความสัมพันธ์กับเพศตรงข้าม น้ำกับน้ำมันไม่อาจจะเข้ากันได้ดี พูดถึงเรื่องความรัก คุณจะถูกลิขิต ให้ต้องแยกจากฝ่ายตรงข้าม เว้นแต่คุณหรือฝ่ายตรงข้าม จะขอยอมออมชอมกัน เพื่อหลีกเลี่ยงการทะเลาะวิวาท พูดถึงเรื่องการแต่งงานนั้น อย่าเพิ่งแต่งงานในขณะนี้ ถ้าคุณหาญเข้าไปแต่ง ทุกๆสิ่งก็จะแตกหน่อออกมาเป็นความยุ่งยาก พูดถึงเรื่องการเงิน คุณจะผิดหวังและถูกกดดัน อยู่ด้วยความต้องการใช้เงิน การเสี่ยงโชคและการพนัน คุณอย่าลองเข้าไปเล่นการพนัน เพราะคุณจะไม่ได้รับอะไรเลยเนื่องจาก เดาผิดหมด สำหรับการเดินทางนั้น ระหว่างเดินทางคุณจะได้พบกับเหตุการณ์อันไม่น่ารื่นรมมากเท่าไหร่นัก สำหรับการเจรจาตกลงต่อรองในเรื่องต่างๆ ยากที่จะได้ข้อยุติที่เหมาะสม เนื่องจากทัศนะของทั้งสองฝ่ายไม่ลงรอยกัน คนที่รอคอย จะมาพบคุณแต่คุณจะไม่ได้อยู่ต้อนรับเขาหรือเธอที่นั่น ข้อแนะนำของการทำนายในครั้งนี้ ให้ระมัดระวังเรื่องของขโมย เพราะคุณอาจจะมีเรื่องยุ่งยากกับผู้ที่เหนือกว่าคุณอยู่ด้วย
สำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัส เชิญรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญรับฟังครับ
คุณออกไปให้ร่างกายและจิตใจของคุณทำงานมากเกินไป คุณรับผิดชอบมากเกินประมาณ และรับทำสิ่งต่างๆที่เกินขีดความสามารถของคุณเองที่จะกระทำได้ ถ้าคุณยังทำเช่นนี้ต่อไป ผู้ที่สนับสนุนค้ำจุนคุณ ก็จะตีจากไป และในที่สุดคุณจะตกอยู่ในอันตราย คือมันจะเป็นการทำลายตัวคุณเอง ซึ่งการทำนายครั้งนี้จะเป็นการเตือนคุณให้ถอยหลังไปก้าวหนึ่ง และพยายามที่จะอยู่ในด้านที่ปลอดภัยเข้าไว้เสมอ พูดถึงเรื่องความปรารถนานั้น มันจะไม่ปรากฏเป็นจริงขึ้นมาได้เลย เพราะว่าทุกๆสิ่ง หันมาเป็นปฏิปักษ์ต่อคุณเอง ความสัมพันธ์กับเพศตรงข้ามนั้น อีกฝ่ายหนึ่งกระหาย ที่จะมีความสัมพันธ์ทางเพศอย่างลับๆกับคุณ แม้ว่าจะไม่มีอารมณ์รักเลยก็ตาม พูดถึงเรื่องความรักไม่ใช่อะไรทั้งสิ้นนอกจากความรักชนิดที่เป็นความใคร่หรือไม่ก็เป็นเรื่องของความรักระหว่าง ชายชรากับเด็กสาว สำหรับการแต่งงานนั้นเป็นการแต่งงานที่ไม่เหมาะสมกันเลย พูดถึงเรื่องการเงิน คุณไม่สามารถหาเงินได้มากพอกับความต้องการในทันทีทันใดของคุณ การเสี่ยงโชคและการพนันนั้น คุณจะเผชิญกับชัยชนะที่อาศัย กำลังปราบปรามและบทขยี้ ไม่มีโอกาสหรือช่องทางแห่งความสำเร็จได้เลย สำหรับการเดินทางจะเป็นการฉลาดมาก หากสามารถยกเลิกการเดินทางในครั้งนี้ได้ ทั้งนี้เพราะจะมีอุบัติเหตุ นานารอคอยคุณอยู่กลางทาง สำหรับเรื่องการเจรจาตกลงต่อรองนั้น คุณจะล้มเหลวอย่างไม่ต้องสงสัย หลังจากที่ต้องเสียเวลาไปด้วยเปล่าประโยชน์ จงรอโอกาสอันสุกงอมที่จะมาถึงในวันข้างหน้านี้ สำหรับคนที่คุณรอคอยนั้น อย่าหวังในตัวเขาหรือตัวเธอ ข้อแนะนำสำหรับคำทำนายในครั้งนี้ ทุกคนมีน้ำผึ้งมีความหวานอยู่ในตัวเอง อยู่ในปาก แต่ก็มีความขม อยู่ในใจด้วย
สำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์ ขอเชิญท่านรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ
ประสาทสัมผัสที่หกของคุณกำลังทำงาน คุณจะกล่าวคำอำลาจากการช่วยเหลือและการพิทักษ์คุ้มครองที่ผู้อื่นมอบให้ ซึ่งในขณะนี้คุณอยู่ณจุดสุดยอด ของวงล้อแห่งโชคลาภ และพึงพอใจอยู่กับความปิติปราโมทย์ที่มิได้คาดหวังไว้ คุณอาจจะมีความสัมพันธ์ฉันมิตรกับเพื่อนๆร่วมกลุ่มของคุณได้ทั้งหมด และคุณก็จะประสบความสำเร็จในทุกๆแง่ทุกๆมุมของชีวิตด้วย แต่อย่างไรก็ตามคุณต้องหมายเหตุไว้ตรงนี้ด้วยว่า การรวมกันของทะเล ซึ่งหมายความว่า บุคคลผู้ที่เดินทาง จากไปไกลจะไม่กลับมาอีก ซึ่งความปรารถนาของคุณนั้น ความปรารถนาเกือบทุกอย่างจะถูกกระทำให้สำเร็จขึ้นมาด้วยความ ช่วยเหลือของบุคคลอื่นๆ ความสัมพันธ์กับเพศตรงข้ามนั้น มันจะดำเนินการไปด้วยดีแม้ว่าคุณจะตกหลุมรักกับเขาหรือเธอ ด้วยความรักแรกพบก็ตาม และบุคคลอีกฝ่ายหนึ่งนั้นเป็นบุคคลที่มีนิสัยใจคอดีและสามารถไว้วางใจได้ ในเรื่องของความรักนั้น ความรักจะเจริญเติบโตขึ้นระหว่างคุณทั้งสอง และคุณจะถูกอิจฉาโดยบุคคลอื่นๆ สำหรับการแต่งงานนั้น เป็นคู่ในอุดมคติ คุณจะมีชีวิตคู่ที่มีความสุขเป็นอย่างมาก สำหรับในเรื่องของการเงินนั้น รายได้ของคุณจะมากมายยิ่งขึ้น ถ้าคุณเชื่อถือในประสาทสัมผัสที่หกของคุณเอง และไม่ทำอะไรด้วยอารมณ์ สำหรับการเสี่ยงโชคและการพนันนั้นคุณจะมีโชค ถ้าคุณวางใจและพึ่งพาอาศัยประสาทสัมผัสที่หกอันทรงพลังของคุณเอง สำหรับการเดินทางนั้นมันจะเป็นการเดินทางที่ประสบความสำเร็จอย่างดียิ่ง หากคุณมีเพื่อนร่วมทางไปด้วยกัน สำหรับเรื่องการเจรจาต่อรองหรือการตกลงต่างๆนั้น การตกลงจะบรรลุผลสำเร็จหากคุณขอความช่วยเหลือจากบุคคลที่มีคุณสมบัติ เพียงพอ สำหรับคนที่รอคอยนั้นจะมาเร็วกว่าที่คาดหวังไว้ สำหรับข้อแนะนำในการทำนายในครั้งนี้ การรวมตัวกัน หมายถึงโชคชะตาที่โชคดีที่สุดสำหรับการแต่งงาน แต่จงระมัดระวังอย่าอุทิศตนเอง ให้เห็น แก่ความเห็นอกเห็นใจในผู้อื่น ความใคร่และกิเลสความละโมบต่างๆนานา
สำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์ขอเชิญท่านรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ เชิญเลยครับ
การทำนายในครั้งนี้ จะให้ความหวังแก่คุณในเรื่องของความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ในท้ายที่สุด อันเนื่องมาจากผู้ที่เหนือกว่าและความปรารถนาทั้งปวงของคุณก็จะสำเร็จผลด้วย แต่คุณจะต้องไม่ดำเนินการไปแต่ลำพังคนเดียว และจงอย่าเอาชื่อเสียงของตนเอง ในความสำเร็จในครั้งนี้ สำหรับความปรารถนาของคุณจะเป็นจริง เนื่องจาก มีการร่วมมือร่วมใจกันเป็นอย่างดี สำหรับความสัมพันธ์กับเพศตรงข้ามนั้น ฝ่ายตรงข้ามมีเพื่อนชายห้าคน เธอเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์น่ารักมาก แต่เธอจะไม่เหมาะสมกับคุณในฐานะของหวานใจแต่อย่างใด ส่วนในเรื่องของความรักนั้น ความรักของคุณจะถูกหล่อเลี้ยงไว้อย่างราบรื่น ในสัมพันธ์อันแสนสุขกับเธอ ผู้เป็นที่รัก แต่อย่างไรก็ตาม คุณต้องคิดตรองดูให้รอบคอบด้วย เพราะเธอได้รับความเอาใจใส่อย่างมาก จากผู้ชายคนอื่นๆ สำหรับในเรื่องของการแต่งงานนั้นจะสำเร็จ ถ้าหากภรรยาของคุณไม่ทรยศหักหลังคุณเสียก่อน สำหรับทางด้านการเงินนั้น สถานการณ์ยังเต็มไปด้วยความหวังเป็นอย่างมาก ในส่วนของการเสี่ยงโชคและการพนัน คุณจะชนะถ้าคุณเล่นพนันโดย ร่วมเอาเงินลงหุ้นกับเพื่อนๆ หรือ ได้รับคำแนะนำจากพวกเขาเอง สำหรับการเดินทางนั้น คุณจะเสียเปรียบถ้าคุณดำเนินการไปโดยลำพัง แต่คุณจะสามารถบรรลุ ถึงข้อยุติที่สำเร็จผลได้ ถ้าคุณปฏิบัติด้วยความสามัคคีพร้อมเพรียงกันกับคนอื่น สำหรับคนที่รอคอยนั้น มาแน่นอนไม่พลาดอย่างเด็ดขาด สำหรับ ข้อแนะนำในครั้งนี้ก็คือมีอันตรายคือผู้หญิงคนที่คุณมีความสัมพันธ์อยู่อย่างใกล้ชิด อาจจะหลอกลวงคุณได้
สำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ ขอเรียนเชิญท่านรับฟังการอ่านไพ่ของท่านได้เลยครับ
คุณจะมีความขัดแย้งและความไม่ลงรอยกับ คนอื่นๆ คุณจะแตกร้าวกับผู้คนอยู่เสมอ และเพราะโชคของคุณกำลังตกอับ คุณจะจับสัตว์ไม่ได้เลยไม่ว่าคุณจะไล่ล่าอย่างหนักหน่วงสักเพียงใดก็ตาม และในที่สุด หลังจากสูญเสียความอดทนไปแล้ว คุณก็จะกลับมาเสียใจในสิ่งที่คุณได้กระทำลงไป ดังนั้นจงพักผ่อนและจัดการตัวเองให้อยู่ในอารมณ์พักผ่อนอันเงียบสงบ ไม่ว่าฝ่ายปฏิปักษ์ จะผิดมากน้อยเพียงใดก็ตาม ถ้าพูดถึงเรื่องความปรารถนา มันจะไม่ถูกกระทำให้สำเร็จขึ้นมาได้ เพราะโชคชะตาของคุณกำลังตกต่ำอยู่ ในเรื่องของความสัมพันธ์กับเพศตรงข้าม น้ำกับน้ำมันไม่อาจจะเข้ากันได้ดี พูดถึงเรื่องความรัก คุณจะถูกลิขิต ให้ต้องแยกจากฝ่ายตรงข้าม เว้นแต่คุณหรือฝ่ายตรงข้าม จะขอยอมออมชอมกัน เพื่อหลีกเลี่ยงการทะเลาะวิวาท พูดถึงเรื่องการแต่งงานนั้น อย่าเพิ่งแต่งงานในขณะนี้ ถ้าคุณหาญเข้าไปแต่ง ทุกๆสิ่งก็จะแตกหน่อออกมาเป็นความยุ่งยาก พูดถึงเรื่องการเงิน คุณจะผิดหวังและถูกกดดัน อยู่ด้วยความต้องการใช้เงิน การเสี่ยงโชคและการพนัน คุณอย่าลองเข้าไปเล่นการพนัน เพราะคุณจะไม่ได้รับอะไรเลยเนื่องจาก เดาผิดหมด สำหรับการเดินทางนั้น ระหว่างเดินทางคุณจะได้พบกับเหตุการณ์อันไม่น่ารื่นรมมากเท่าไหร่นัก สำหรับการเจรจาตกลงต่อรองในเรื่องต่างๆ ยากที่จะได้ข้อยุติที่เหมาะสม เนื่องจากทัศนะของทั้งสองฝ่ายไม่ลงรอยกัน คนที่รอคอย จะมาพบคุณแต่คุณจะไม่ได้อยู่ต้อนรับเขาหรือเธอที่นั่น ข้อแนะนำของการทำนายในครั้งนี้ ให้ระมัดระวังเรื่องของขโมย เพราะคุณอาจจะมีเรื่องยุ่งยากกับผู้ที่เหนือกว่าคุณอยู่ด้วย